สวัสดีครับทุกคนครับผมนิวทิติภูมินะครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไป Nanning คือไปที่เมือง Nanning เนี่ยไปครั้งแรกแต่ว่าเคยตอนนั้นไปกุ้ยหลินก็เราไปลงแล้วที่ Nanning แล้วต่อรถไปกุ้ยหลินอีกหกชั่วโมงครั้งก่อนมันแค่แบบเออเป็นสนามบินที่เราต้องลงผ่านแล้วก็ต่อรถไปครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไปลงที่ Nanning แล้วก็ไปอยู่ที่ Nanning เลยเออถือว่าถึงถึง
อืม
Nanning แล้ว
แต่ Nanning เขาบอกว่าที่เนี่ย street food ตลาดเขาเยอะมากเลยนะคะจริง
จริงไหมเนี่ย
จริง
นิวจะไปเดินหน่อยไหม
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเลยเดี๋ยวข้าพเจ้าต้องขอไปศึกษาข้อมูลก่อน
อ่า
น้องอยากไปเดินหน่อยไหมคะ
แต่อยากไปมากๆเพราะว่าเป็นคนชอบแบบอาหารสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว
อ่าและเช็คอากาศมาหรือเปล่าอากาศเป็นไงบ้างสำหรับ
เออ
Nanning
อากาศเหมาะมากสำหรับเสื้อกล้าม
ว้าย
ก็รู้อยู่แล้วว่าเนาะก็ต้องคือสามสิบองศาแต่ตอนนี้ครับเกตเราจะเปิดแล้วครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
นายอุ้ยโทรหากันด้วย
ประชุมนิดหน่อยครับประชุมนิดหน่อย
อืมมีอะไรจะบอกเพื่อนไหมพี่เต
สู้ๆนะ
อืม
ทำเต็มที่เลยครับ
อื
ร้องเพลงให้มันดีๆนะ
ม
เลย
เออ
ไม่หลงแน่นอน
โอเค
หนานหนิง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Nanning นะครับผมและตอนนี้อยู่ที่ Nanning จือเย่นะครับผมก็ขอว่ามันคือ
เออ
night market ของ Nanning ครับเพราะว่าที่ Nanning เนี่ยเขาว่า night market เนี่ยเยอะมากเลยก็อันนี้เป็นหนึ่งใน night market ที่แบบเขามากันเยอะๆนะครับตอนนี้คือตลาดดูแบบยิ่งใหญ่มากเลยหนูมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าไปแล้วอ่ะอุ้ยเขามีโชว์ระบับเอ้ยโชว์เต้นแบบพื้นเมืองแล้ว
แต่งตัวได้น่ารักมากเลยวันนี้อ่ะปาไปเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
ปาปามามาเรียงแถวกันมาเลยเข้าเล่เข้ามา มังกรนี่เป็นมุมถ่ายรูปแน่เลยอ่ะเขาดูเป็นแบบ
ไหนทำให้เหมือนเขาซิ
เออ
อะไรคะ
ถ่ายไปฝากเตตะวันนะครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะเตตะวันชอบมากชอบกินปลาหมึกกินไข่ปลาหมงปลาหมึก
โอ้โห รู้ใจอะไรขนาดนั้น
เหม็นน้ำมัน
<laughs> น้องกลัว
น้ำมันก๊าซเนี่ยมันมีกลิ่นของมันอยู่
ใช่แล้วเมื่อกี้คือ
แล้วเขาสะบัดแบบ
เก่งมากเก่งมากไอ้คอมเมนต์คอมเมนต์อะไรเร็ว
เก่งมากมากเก่งมากมาก สนุกมากมากสนุกมากมาก ของ
ได้ทุของไปไหว้พระ
ได้ทู่ไปไหว้พระ
อ๋อ
อ่า
เก่งมาก
เอาตัวนู้นตัวนู้น
อ่ะตัวอ่ะที่หน้ามัน
นี่ ตัวนี้ตัวนี้
สองตัวเหรอ เออ
โอเค
เอ้ยได้อะไรอ่ะ
เอา
ไหนอวดหน่อยสิ เออ เออโอ้โห ก่อนกลับไปนอน นี
รถ่บัมหมู่
รถบามโคตรจากงานวัดอ่ะ
โอ้จะงานวัด
แบ่งฝั่ง
อันนี้เรามีหกคน
ตอนนี้มีหกคนต้องแบ่งฝั่ง
แต่การไงไม่รู้แบ่งฝั่งก่อนโอน้อยออก
หนึ่งสองสาม เอาน้อยออก
โอเค
อ่า อ่ะกลับไปกินข้าวอีกรอบ
โอ้ยโคตรจะเหนื่อย
พักผ่อนป่ะได้พักผ่อนยัง
พักผ่อนสุดๆขับรถเล่นชมวิว สรุปวันนี้มาถึง NanNing วันแรกนะครับตอนเช้าแล้วก็ไปที่สนามบินกันแล้วก็มาถึงที่นี่แล้วก็มาทานข้าวกันเมื่อกี้นะครับหลังจากทาน่ข้าวเราก็มาที่
ใช
ที่ NanNing ตลาด night market ตรงนี้นะครับก็มาดูทั้งแถวเลยก็สวยงามเพราะเขามีโชว์มีอะไรกันตลอดเลยทั้งงานนะครับผมแล้วก็มีเครื่องเล่นให้เล่นตลอดเลยครับก็เมื่อกี้ปิดท้ายกันไปด้วย
ใช่ เติมเต็มวัยเด็กเติมเต็มวัยเด็กนะ
แต่คนที่ขึ้นไปก็คือสามสิบ up ทั้งนั้น
อ่ะ
พรุ่งนี้งานแฟนมีนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันครับว่าในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศไปฝากแน่นอนครับผมติดตามได้เลย
โอเค โอเคไป
สวัสดีครับเช้าวันใหม่นะครับวันนี้นะครับเอ้ยทางนี้
เอ่อ
วันนี้เช้าวันใหม่นะครับผมก็เป็นวันที่สองที่เรามาอยู่กันที่ NanNing นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่มีแฟนมีตแล้วนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้จะออกไป sound check ก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะมี
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเพราะว่าเอ่ออันนี้คือซ้อมก่อนใช่ไหมแต่ว่ารอบหน้าจะต้องออกไปเจอจริงๆแล้วตื่นเต้นกว่าเออ
อืมอ่ะวันนี้จอยๆพร้อมนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูซ้อมกัน
จอยๆไปเลย ไปดูเลยวันนี้ใส่สีชมพูมาพอดีเลยไม่รู้ว่าธีมงานเป็นสีชมพู
เอ้
อ่าจริง
ยใช่ตีมงานสีชมพู
เฉยเลย
อ่ะป่ะ
ไป
เพราะเธอนั้นคือคน ทำให้วันไม่วิเศษมีค่าขึ้นมาทุกนาทีที่มีจากนี้กลับมีความหมายเธอมอบพลังที่วิเศษให้กับคนไม่พิเศษแบบฉันคนนี้ไม่เคยคิดและฝันว่าวันนี้ฉันจะมีจริงแค่มีเธอ everything is magic เก่งมาก คล้ายกับมีเวทมนต์อบเราสองคนทั้งโลกใบนี้มีเพียงแต่เราใครจะคิดอะไรยังไงไม่ต้องแค่ไม่ต้องสนจากวันร้ายๆก็กลายเป็นดีภาพขาวดำก็ปรับมีสีวีรุมเดิมกลับมีค่าขึ้นมาในทุกนาทีขอ
เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็นี่เป็นชุดโชว์นะครับ ผมวันนี้มาในชุดเทาล้วนนะครับนี่
นี่เออหล่อมากเออ
เท่เหมือนกันเนาะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าภาพในบรรยากาศในงานเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างครับตื่นเต้นมากตอนนี้แฟนๆรออยู่ครับไปเจอกันเลยอุ้ย
จากนี้กลับมีความหมาย มอบพลังที่วิเศษให้กับคนไม่พิเศษแบบฉันคนนี้ไม่เคยคิดและฝันว่าวันนี้ฉันจะมีจริงแค่มีเธอ everything is magic จะเดินขึ้นมาเสกให้ชีวิตธรรมดาไม่เหมือนเดิมในพริบตา อะไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาและใจให้เธอ
再来，
再来一次，再来一次，再来一次。
只想要和你一起 kiss kiss shy shy，让美丽 feel like kiss kiss shy shy，请对你有点依赖。
ชีวิตธรรมดาไม่เหมือนเดิมในพริบตา เพราะเธอนั้นคือคนพิเศษทำให้วันไม่วิเศษมีค่าขึ้นมา แค่มีเธอ everything is magic แค่มีเธอ everything is magic
เออเออเออ
นี่ตอนนี้ครับเปลี่ยนเป็นชุด Hi Bye นะครับผมนี่เป็นแฟนคลับนะครับซื้อมาให้
ในหมุนตัวโชว์สีมันยังไงเออเออเออ
โอเคครับเดี๋ยวไปทำ benefit ต่อนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะรอนะครับผมไป
Yeah,
โอ
แล้วงานวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
้ย
สุดท้ายเราได้ hi bye และเซ็นโปสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพรวมนี้นะครับก็ดีมากเลยครับ
อ่าฮะ ไป
ผมว่าทุกคนเนี่ยมาหาแล้วก็แบบคือนิวอะรู้สึกว่าพูดทุกครั้งเลยว่านานๆทีคือเราจะได้ออกมาเจอกันนะครับผมพอมาเจอกันเนี่ยมันก็เลยแบบอยากทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ครับเพราะว่าเราทุกอย่างเนี่ยเรามีเวลาแบบไม่เยอะมากเพราะว่าด้วยความที่มีจำนวนคนมากใช่ไหมครับแต่ว่าก็คือพยายามทำให้เต็มที่ว่าเจอทุกคนแล้วก็ทักทายทุกคนนะครับคุยกับทุกคนนะครับผมก็วันนี้นิวมีความสุขมากเลยนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสนะครับเจอทุกคนอีกนะครับผมไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับผมก็ยังไงแล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับงานแฟนมีตก็จะขอบคุณทีม organize นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับทีมที่พานิวมาในวันนี้นะครับผมที่ได้เจอทุกคนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับแล้วถ้าวันนี้นะครับถ้ามีเวลานะครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บ fan project กันข้างนอกนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
วันนี้ของฉันจะมีจริงแค่มีเธอ everything is magic แค่มีเธอ everything is magic.